เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย คลิปที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำจนกว่าจะได้เห็นสินค้าจริง
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับทำเลดีมากๆครับ ติดกับถนนลาดยางเลยครับ และด้านหน้าก็ยังมีลำรางสาธารณะให้ใช้ประโยชน์ได้ตลอดแนวเลยนะครับ ที่ดินขนาด สามร้อยห้าสิบสอง ตารางวานะครับ ถมแล้วติดถนนลาดยางครับ พิกัดที่ดินอยู่ดอนยอนะครับอำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะครับ ขายด่วนๆไปเลยนะครับ ราคาพิเศษนะครับ ราคาพิเศษกันเลย เจ้าของบอกอยากขายเร็วๆนะครับ ขายในราคา หนึ่งจุดห้า ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ที่ดินติดถนนหน้ากว้างยาวมากเลยนะครับ เนื้อที่ สามร้อยห้าสิบสอง ตารางวา ถมเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ติดถนนลาดยางเส้นบางอ้อดอนยอองครักษ์นะครับ ด้านหน้าคลองส่งน้ำนะครับ ทำเลดีมากๆเลยครับ ติดกับอบต.ดอนยอด้วยนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชนครับ เหมาะสำหรับลงทุนทำคาเฟ่ ร้านอาหาร อสังหาเชิงธุรกิจ หรือที่อยู่อาศัยที่ซื้อไว้เก็บเก็งกำไรก็เหมาะเลยนะครับ แปลงนี้ มีพิกัด จี พี เอส อยู่ใต้คลิปด้วยนะครับ ท่านใดต้องการทราบตำแหน่งที่แน่นอน ก็คลิกเข้าไปดูกันได้นะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ รวมถึงเบอร์โทรเจ้าของนะครับ อยู่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ ราคานี้ก็ฟรีโอนนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ